คล้องนะครับให้กับ องค์พ่อพิฆเนศนะครับ ที่อยู่ด้าน บนสุดนะครับ เพื่อความเป็นมงคลนะครับแล้วก็ในของพระประธานนะฮะสำหรับในวันนี้ครับ แล้วก็นักแสดงทุกคนเลยครับ นะครับพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับ ได้ตั้งจิตอธิษฐานครับ วันนี้นักแสดงของเรามากันแทบจะครบเลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรครับวศิวดล อับสุรพลนะครับ และในช่วงต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญหนุ่มโจยูมานินนะครับได้จุดธูปแล้วก็ปักเครื่อง บูชานะครับ ตามพานต่างๆนะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วย ผลไม้นะครับทั้งเก้าอย่างครับ แล้วก็รวมทั้ง น้ำนะครับที่อยู่บน หิ้งบวงสรวงในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้จะถวาย บอสโจจุดธูปเสร็จปักดอกปักเทียนธูปเทียนถวายเสร็จเรียบร้อยเราจะถวายของแล้วก็เป็นเสร็จพิธี แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ถ่ายรูป เอา เอาปักปักตามนี้ ปักตาม
ตัวสูงก็ให้มันถอยหลังนิดนึง
เงาะไปไหนเงาะ ไปจุดประทัดหลังจากบอสโจปักธูปเสร็จเร็ว ปักเอาเลขนำโชคมาให้ได้นะเอามาไม่ได้ระวังหัวแตก
อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะฮะทุกคนรอครับ
รอคอย อ้าวจุดเร็วๆให้มันดังดูสิ
ไป
คลายอ้อผู้กำกับเนี่ย
ฮะเดี๋ยวไปเตรียมไว้นะเดี๋ยวรอบอสโจไปจุดนะครับเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งจุดสิให้บอสโจจุดสิ
ให้บอสโจจุดใช่ไหม
ให้บอสโจจุดเดี๋ยวไปเงาะจุดดิ
เออบอสโจนำโชค
ไปเตรียมไว้
หรือจะให้อุ๋งอิง
นะครับ อ่ะ นะครับ ครับอ่ะขอเรียนเชิญน้องอุ๋งอิงนะครับ
มา อ่าไปเลย
แล้วก็คุณพ่อโจ
เออไปด้วยกัน
โยมนินนะฮะไปจุดประทัดครับแล้วก็เดี๋ยวเลขประทัดจะต้องออกมา
ไป เออ
แน่นอนครับ ไปเลยครับคู่พ่อลูกนะฮะ เอาสื่อครับไปเลยครับ
เอาสื่อไปเลย เออ
อันนี้เป็นช่วงไฮไลท์เลยนะฮะทุกคนก็รอฮะ แล้วก็เปิดแอปเป๋าตังค์เลยนะฮะ เอาไปแล้วฮะ
ทุกคนให้อธิษฐานด้วยว่าภาพยนตร์เรื่องแรกของคนอีสานซึ่งเป็นคนในกลุ่มหมอลำทำขึ้นมาเพื่อจะให้เจตนารมณ์ของหมอลำเนี่ยเพื่อต่อยอดให้มีความใฝ่ฝันทุกคณะที่อยากจะทำบอสโจเป็นคนแรก ที่เริ่ม เอาเลยนะตั้งจิตอธิษฐาน
ดัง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 
หลบให้ทันเด้อคนอยู่ใกล้ๆ นี่ ยอด ดังไม่มีอะไรติดขัดเลย
อ่า
ดังจริงๆ
ปัญหาคือใครจะปีนครับ และที่สำคัญคือใครแขวนครับก่อนฮะ อ้าวรอประกาศเลยฮะ รอประกาศโอ้ตายแล้วโอ้โห กี่พันกล้องฮะ เอารอประกาศนะฮะรอประกาศ สำหรับคนที่อยู่ใน พิธีนะครับมาแล้วนั่นก็คือหมายเลขหนึ่งแปดเก้าสองเก้าครับ หนึ่งแปดเก้าสองเก้าโอ้เลขสวยครับลงท้ายด้วยเก้า ทั้งเลขบนและเลขล่างเลยนะฮะ
โอ้โห
หนึ่งแปดเก้าสองเก้าครับ หนึ่งแปดเก้าสองเก้านะครับ อ่ารีบครับก่อนเจ้ามือจะอั้นฮะ จ่ายครึ่งฮะ รีบซื้อเลยครับ
อ่า เสร็จแล้วก็มานั่งที่เราจะได้ถวายสิ่งของที่เรานำมาไหว้วันนี้
ครับขอได้เชิญนะฮะเข้าสู่พิธีต่อนะครับอ่าเดี๋ยวขอเชิญอ่าป้ายประทัดครับขอเชิญที่ด้านหน้าได้เลยครับ
หนึ่งแปดเก้าสองเก้านะครับสำหรับหมายเลขประทัดที่จุด
อ่าขอเชิญป้ายประทัดนะฮะคนถือป้ายประทัดครับขอเชิญนะฮะ
ยศเอาป้ายประทัดมาเร็ว
เอาป้ายตัวเลขมานะฮะเอามาไว้ที่ด้านหน้านี้เลยนะครับเพื่อความเป็นมงคลก็ลงท้ายด้วยเลขเก้าครับทั้งบนและล่างเลยทีเดียวนะฮะสุดยอดมากนะครับ
ยอดสุดยอด
นะครับหนึ่งแปดเก้าด้านล่างนี่เป็นสองเก้านะครับ
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยคนที่มาเห็นนี่เห็นสวยมากเลย
เอาเบลนิพาดานะฮะจิ้มแล้วนะฮะ
เนี่ย
จิ้มซื้อเลยฮะ
สวยมากเลยตัวเลข
เบลนิพาดาจิ้มซื้อเลยฮะคนแรกฮะคนอื่นเขายังไม่จับโทรศัพท์เลยครับ
ลอตเตอรี่หมดแผงแล้ว
เอาทางไหนยังไม่ได้ถ่ายเอาถ่าย
เอาลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะถวายของที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ
เออ ยศด้านหลังอีกยศ ยศด้านหลังอีกถ่ายด้านหลัง หันมาด้านหลังอีกเออ ฮะ
ให้บอสโจถือแล้วกันนะอ่าบอสโจถือจะได้ภาพด้วยครับ
โจดังทั่วโลกแล้ว
โอ้ เลขสวย
หนึ่งแปดเก้าสองเก้าครับ
นี่ บอสโจจุดธูปยี่สิบเก้าดอกออกมายี่สิบเก้าเลย เออ
สุดยอดครับ
จุดธูปจับครั้งเดียวยี่สิบเก้าดอกอันนี้ก็ออกมายี่สิบเก้าเลยนะ
เอาละครับ
อะไรจะขนาดนั้นประจวบเหมาะเลยเนี่ย นี่ นี่ ห้องห้าศูนย์หนึ่งของน้อง YouTube นะครับ สิบโมงสิบห้านาทีอันนี้ของ
โอ้
เวลาน้อง YouTube เกิดนะครับอืม
ขอหน่อยฮะ แม่ อ่าเพื่อเป็นหลักฐานครับ และในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของการถวาย เครื่องสังเวยนะครับ
ครับมีพิธีกรรมพิธีการอีกต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องรอเวลา อาจจะมี เห็นบอสโจบอกว่าจะมีฮอมา ฮอเอา วัตถุ มงคลเพื่อที่จะ มา เสริมบารมีเสริมทัพคายอ้อของเรา ตอนนี้จะถวาย ถวายสิ่งของถวายผลไม้ก่อนก็เป็นอันเสร็จพิธีทาง ยกอ้อยอครูนะครับ